สวัสดีค่ะ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือ ข้าวกะเพราหมูไข่ดาวค่ะ อาหารจานด่วนง่ายๆ ที่เราชอบทานกันนะคะ อันนี้เราก็มีส่วนผสมไม่ค่อยครบเนาะเราก็ใช้ประยุกต์เอาตามที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันมั่งค่ะ เราไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ เราก็จะมาหั่นถั่วฝักสั้นกันนะคะ อันนี้หั่นเป็นแบบไหนก็ตามใจเรานะคะ
บางคนก็จะหั่นยาวนะคะ แต่เราชอบแบบสั้นเนาะ
เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็ทุบกระเทียมเลยนะคะ เราก็สับให้ละเอียดนะ ต่อไปเราก็เอาพริกมาหั่นกันเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะ พริกนี่มากน้อยตามใจชอบนะคะ แล้วก็ใครจะใช้วิธีตำก็ได้เลยนะคะ ก็สะดวกดีค่ะ เตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่ามีอะไรมั่งค่ะ ก็มีกะเพรานะคะ ใบกะเพราเนาะ แล้วก็พริกนะคะ กระเทียมสับนะคะ ถั่วฝักยาวหั่นแล้วนะคะ ถ้าไม่มีถั่วฝักยาวก็ใช้ถั่วฝักสั้นก็ได้เนาะ อันนี้เป็นไข่1ฟองสำหรับทำไข่ดาวนะคะ มีน้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็มีหมูสับค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็มาใส่กระเทียมสับกันเลยค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วเราก็มาใส่พริกกันเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ พริกใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ เราก็จะผัดพริกให้หอมอีกทีค่ะ พริกเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ยีหมูให้แหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอหมูเราเป็นชิ้นเล็กแล้วนะคะ เราก็เริ่มเติมเครื่องปรุงเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็คนต่อไปจนกว่าจะสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ เราก็คนต่อไปให้ถั่วสุกนิดหน่อยนะคะ พอถั่วเราเริ่มสุกทุกอย่างเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เราใส่ตอนสุดท้ายเพื่อให้มีความหอมน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะกะเพราของเราใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงรสได้ตามใจนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำไข่ดาวกันนะคะ เราจะทำไข่ดาวแบบไม่ไหม้เกรียมนะคะ แล้วก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันแค่นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วด้วยค่ะ เรามาตอกไข่กันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่ของเรา เทใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะรอให้แค่ไข่ขาวสุกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะยกไปจัดจานเลยค่ะ เราก็นำกะเพราของเรามาวางเลยนะคะ นี่วางไข่ดาวของเราลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็วางแตงกวานะคะ นี่ ได้แล้วค่ะกะเพรา หมูของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่า ข้าวกะเพราไข่ดาวของเราจะเป็นยังไงนะคะ ไข่แดงหยาดเยิ้มนะคะ นี่ อร่อยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ ใครว่างๆก็ลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ